สวัสดีครับสำหรับรายละเอียด 5 คอร์ส Creator Upgrade 2023 นะครับที่คุณซื้อ 1 ได้ถึง 5 มียังไงบ้างนะครับไปฟังผมกันนะครับ คือคอร์สที่1เนี่ยครับชื่อ Business Model Influencer นะครับจะเป็นการพูดถึงการสร้างรายได้สำหรับ Creator หน้าใหม่ หรือคนที่ทำ YouTube อยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ต้องการแค่จะทำคลิปให้มันยอดวิวดียอดวิวปัง คือเราไม่ได้ขิงไปที่ยอดวิว แต่เราจะมามองว่าคลิปที่เราทำนะคอนเทนต์ที่เราปล่อยออกไปเนี่ยมันมีรูปแบบวิธีการหารายได้อะไรบ้าง เช่น ค่าโฆษณา ค่าโฆษณา Short Super Sticker Super Chat นะครับ Super Thanks นะครับ Membership การทำ Affiliate นะครับ การรับสปอนเซอร์ มันมีอีกมากมายหลายอย่างที่คอนเทนต์หนึ่งที่เราปล่อยไปเนี่ยมันจะสร้างเงินสร้างโอกาสให้เราได้นะครับ อันนี้คือคอร์สที่1นะครับ Business Model Influencer นะครับ และสำหรับคอร์สที่2นะครับคือคอร์ส YouTube Short 2023 อันที่2เนี่ยจะเป็นเรียกว่าเนิร์ดๆหน่อยฟังก์ชันเยอะหน่อยนะครับ คือไอเดียในการที่คุณจะทำ YouTube Short สำหรับปี 2023 ครับว่าหลายๆคนทราบแล้วว่า YouTube Short เนี่ยปีหน้าจะสามารถสร้างรายได้จากค่าโฆษณาแล้วนะครับ จริงๆมันโหสามารถสร้างรายได้ได้หลากหลายช่องทางนะ แต่เราจะทำ YouTube Short ยังไงนะครับ ไอเดียที่จะทำคืออะไร ตัวอย่างคืออะไรนะครับ รวมถึงวิธีการทำวิธีการตัดต่อฟังก์ชันต่างๆ คืออะไร คุณจะได้เรียนรู้ทั้งหมดกับคอร์สที่2นะครับ YouTube Short 2023 นะครับ และคอร์สที่ 3 ก็คือ blending content นะครับ ขายแบบไม่ขาย Style Introvert นะครับ อันนี้จะพูดถึงเรื่องของการขายของเป็นหลักเลย เพราะว่า หลาย ๆ ท่านรู้อยู่แล้วว่า Creator เนี่ยนะครับวิธีทางที่จะหาเงินเข้ามาได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็แบบเข้ามาทุกวันทุกวันก็คือการขายของ แต่ว่า Creator หลายคนก็ยังเขินอายที่จะขายของยังไม่ชินนะครับ ยังรู้สึกแปลก ๆ อยู่นะครับ ถึงว่าลูกค้าก็อาจจะชินแล้วก็ว่ามีคนขายของเยอะแยะ แต่เราเองอ่ะที่ให้คอนเทนต์ให้ความรู้ฟรี ๆ มาตลอดพอจะขายก็รู้สึกแปลก ๆ ฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการ blending blending ก็คือการนำสินค้าหรือ Product หรือผลิตภัณฑ์หรือบริการเราเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในคอนเทนต์แบบให้มันกลมกลืน ให้มันกลมให้มันเนียนให้มันพอดิบพอดีนะครับ คือบางทีเราก็ไม่ถึงกับจำเป็นจะต้องแบบโอ้โฮไม่ให้ลูกค้ารู้เลยว่าขายของไม่ถึงขนาดนั้น ลูกค้าก็รู้ได้ครับว่าขายลูกค้าก็เข้าใจได้ แค่มันทำให้ไม่เสียตัวตนของเราไปนะครับ blending content เนี่ยสอนทั้งเรื่องของการเขียนโพสต์นะครับตัวหนังสือนะครับการเป็นโพสต์รูปอัลบั้มรูปนะครับวิดีโอสั้นวิดีโอยาวไลฟ์สดมีหมดเลยนะครับในคอร์สที่ 3 นะครับ blending content ขายแบบไม่ขาย style introvert นะครับคอร์สที่ 4 ก็คือ growth hacking creator นะครับ อันนี้จะพูดถึงมิติของการเติบโตของ creator แล้วนะครับ หลาย ๆ ไอเดียที่ผมได้ไปนั่งคุยกับเพื่อน ๆ นักธุรกิจนะครับเขามองว่าการที่เรามีผู้ติดตามนะครับ การเป็นยูทูบเบอร์การมี audience ของตัวเองเนี่ยจริง ๆ มันสำคัญแล้วก็มีพลังมากกว่าที่เราคิด เขามองไปถึงว่าเฮ้ยเราจะต่อยอดกับผลิตภัณฑ์ยังไง ออกผลิตภัณฑ์เองทำ OEM partner กับแบรนด์ดัง ๆ หรือว่าแม้กระทั่งขายกิจการเปิดบริษัทเพิ่มช่องขยายไลน์ต่างๆ คือ มันมีไอเดียเยอะมากที่คุณสามารถทำให้ธุรกิจคุณเติบโตได้ แค่คุณหยิบจับไอเดียสักหนึ่งอย่างของคอร์สที่4เนี่ยไปใช้ได้นะครับก็จะทำให้คุณสามารถเป็นครีเอเตอร์ที่เติบโตไปเป็นนักธุรกิจได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ และคอร์สที่ 5 นะครับโมเดล 10 ล้านใน 5 ปีด้วย digital product นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเรียกว่ารวบรวมประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่ผมเคยทำมานะครับ การที่เราจะมีโมเดลหรือรูปแบบการหาเงินที่ชัดเจนกับการขายสินค้าที่เป็น digital product นะทำไมต้องดิจิตอลเพราะว่า digital product เนี่ยไม่มีต้นทุนในการผลิตสินค้านะครับ คืออะไรบ้างก็อาจจะเป็นพวกคอร์สออนไลน์พวกอีบุ๊กที่ผมเคยทำมาเนาะพวกเนี้ยมันทำซ้ำ ขายกับลูกค้าได้โดยที่ต้นทุนมันไม่ได้เพิ่มเยอะเกินไป ฉะนั้นถ้าเราวางแผนให้ดีนะครับไม่ได้แบบโอ้ยต้องเอาภายใน 3 เดือน 6 เดือนนะ แต่วางแผนเลยว่า 5 ปีต่อจากนี้ฉันจะสามารถสร้างรายได้ 10 ล้านได้ยังไง จากการทำ digital product คุณจะทำงานง่ายมากขึ้น คุณอาจจะไม่ต้องขายทุกวันทุกเดือนคุณอาจจะ 3 เดือนขายทีนึง 6 เดือนขายทีนึง 1 ปีขายทีนึงนะครับใช้เวลาในการดูแล take care ลูกค้า take care audience ของคุณ แล้วค่อยทำการขายก็ได้นะครับ จริงๆ รูปแบบมันมีเยอะนะคุณอาจจะปรับตัวเลขให้เหมาะคุณอาจจะน้อยกว่า 5 ปี มากกว่า 5 ปี หรือมากกว่า 10 ล้าน น้อยกว่า 10 ล้าน แต่ว่าคุณจะได้ไอเดียที่ผมเคยทำมาแน่นอนครับ และนี่ก็คือทั้งหมด 5 คอร์สที่คุณจะได้เรียนทั้งหมดเลยนะครับ คอร์สแต่ละคอร์สเนี่ยราคาลดแล้วนะครับ 1,495 บาท รวมทั้งหมดนะ7,475 บาทนะประมาณ 7,500 แต่ว่าด้วยความพิเศษนะครับปลายปีนี้ผมจะเตรียมพร้อมให้คุณเป็นครีเอเตอร์ที่พร้อมสำหรับปี 2023 ลดราคาพิเศษ 5,025 บาทนะครับเหลือเพียง 2,450 บาทครับนะสนใจสมัคร 5 คอร์สนะครับ Creator Upgrade 2023 นะครับ พิมพ์สนใจลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินให้ข้อมูลแล้วก็ส่งลิงก์สำหรับลงทะเบียนให้คุณครับ แล้วเจอกันในคอร์สนะครับ สวัสดีครับ